สวัสดีครับพบกับช่องบุหรี่นอกแอดสิงห์รีวิวนะครับ วันนี้นะครับแอดสิงห์นำตัวม่อนนะครับมารีวิวอีกแล้วนะครับ ก็คลิปที่ผ่านมานะครับก็คือเป็นม่อนตัวนี้นะครับ แต่เป็นม่อนกรีนนะครับ สีเขียวเป็นสายเย็นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นบุหรี่สายร้อนนะครับ มีเย็นก็ต้องมีร้อนใช่ไหมครับ บุหรี่ม่อนนะครับ ก็นำตัวร้อนออกมาแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2 ตัวนะครับที่เคยเจอนะครับ เป็นม่อนซองสีขาวนะครับ แถบสีแดงนะครับ ตัวนั้นก็เป็นตัวร้อนดับกลางนะครับ ก็มีความเข้มของตัวใบยาอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นม่อนร้อนเหมือนกันนะครับซองสีดำนะครับเดี๋ยวมาดูการรีวิวของตัวบุหรี่ม่อนดำนะครับนี่คือตัวซองนะครับของตัวม่อนดำนะครับ เป็นซองสีดำนะครับ มีโลโก้นะครับของตัวม่อนเป็นสีทองนะครับ ตัวซองนะครับซองดำนะครับตรงนี้นะครับ เป็นดำด้านนะครับ มีความลื่นนะครับ มีตัวอักษรนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรูปตึกแถวนะครับ ก็ผสมสีแถบนะครับ ระหว่างสีดำกับสีทองนะครับ ก็ซองทำได้สวยนะครับ มีบอกวิธีการเปิดนะครับ เป็นแบบใหม่นะครับ อันนี้ข้างซองนะครับ ข้างซองก็แบรนด์ม่อนนะครับ จะขาดตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ GTI นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นะครับก็ไม่มีบอกนิโคตินนะครับ ไม่มีบอกคาร์บอนนะครับ ไม่มีบอกทานะครับ มีบาร์โค้ดให้มานะครับ อันนี้คือหลังซองนะครับ ก็คล้ายๆหน้าซองนะครับ อันนี้อีกด้านนะครับ อีกด้านนึงก็จะมีบอกนะครับ Made in USA นะครับ ก็ไม่รู้ประเทศอะไรเหมือนกันนะครับ มีบอก 20 มวนนะครับ อันนี้คือหน้าซองนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในซองนะครับ วิธีการเปิดนะครับ ใช้วิธีการเปิดด้านบนได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวฟอยล์นะครับที่เขาให้มานะครับ เป็นฟอยล์แสบสีขาวดำนะครับ เหมือนเคปล่านะครับ ตัวฟอยล์ให้มาสวยนะครับ แล้วก็วิธีการเก็บของตัวมวลบุหรี่นะครับแอดชอบมากนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นะครับ เอาไว้ปิดนะครับ ไม่ให้ตัวลมเข้านะครับ แอดบอกหลายคลิปนะครับว่าตัวฟอยล์แบบนี้นะครับแอดชอบมากนะครับ ก็แอดลองแล้วนะครับ เทียบกับตัวรุ่นอื่นนะครับ ฟอยล์แบบนี้นะครับ จะทำการปิดอากาศได้ดีที่สุดนะครับมาดูตัวมวลนะครับ ตัวมวล เป็นมวลสีดำนะครับ นี่เลยนะครับ มวลสีดำนะครับ มวลสีดำนะครับ สายร้อนทั่วไปนะครับ มีผลิตออกมาไม่กี่รุ่นนะครับ ก็แอดจะบอกนะครับ จะมีรุ่นของคาวาโลนะครับ คาวาโลเป็นขนาดมวลปกติเหมือนกันนะครับทำมาเป็นมวลดำนะครับ แล้วก็ม่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวนะครับที่เป็นมวลดำนะครับ มวลดำนะครับ ที่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นกลิ่นของตัวช็อกโกแลตนะครับ พวกซุป พวก white bread นะครับ พวกนี้ก็เป็นมวลดำแต่มีความหวานนะครับ เป็นกลิ่นของตัวช็อกโกแลตนะครับ แต่ตัวม่อนตัวนี้นะครับจะไม่มีความหวานนะครับและก็จะไม่มีกลิ่นนะครับเป็นตัวสายร้อนนะครับตัวมวลนะครับทำมาได้สวยนะครับมวลเรียบนะครับรอยยับเห็นได้น้อยมากนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่รีวิวตัวม่อนกรีนไปนะครับรู้สึกว่ารอยยับจะมากกว่าตัวนี้นะครับแต่มันเป็นรุ่นเดียวนะครับรุ่นเดียวกันแต่มันผลิตมาพร้อมกันนะครับก็แค่ว่าตัวสีทองนะครับนี้เป็นสายร้อนนะครับแล้วก็ไอตัวนี้แอดอยู่ข้างๆพอดีให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบุหรี่สายเย็นนะครับ ก็เนี่ยคือซองของตัวกรีนนะครับสายเย็นก็ทำมาเหมือนเลยนะครับตัวซองตัวมวลนะครับให้ยามาแน่นนะครับกลิ่นของตัวใบยานะครับน้อยนะครับตัวก้นกรองนะครับให้มาขนาดยาวนะครับ ตัวก้นกรองนะครับก็จะมีเขียนไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับแอดก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขียนว่าม่อนนะครับมีลวดลายแถบสีทองนะครับก็ตัวมวลทำมาได้สวยนะครับก้นกรองขาวนะครับตัวนี้รสชาตินะครับที่ได้ลองเมื่อกี้นะครับก็เป็นรสชาติที่แอดว้าวมากเลยนะครับด้วยราคาเขานะครับให้มาเกินราคาจริงๆนะครับตัวนี้ก็เป็นบุหรี่สายร้อนนุ่มคลาสสิกนะครับไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นเปรี้ยวไม่มีการแทงคอนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยากให้ลองนะครับตัวนี้ รู้สึกว่ามันคุ้มค่าราคานะครับแล้วก็ไม่แน่นะครับถ้ามีการขายที่ดีนะครับราคาอาจจะขึ้นอีกนะครับตอนนี้เพราะว่าบุหรี่ช่วงนี้นะครับบุหรี่ขาดมีบ่อยนะครับตัวที่มีอยู่นะครับก็อาจปรับราคาขึ้นได้นะครับน้ำหนักในการดูดนะครับน้ำหนักในการดูดเบานะครับไม่ต้องออกแรงมากนะครับให้ควันมาเยอะนะครับการละลายของตัวใบยาช้านะครับมาดูราคานะครับราคาตัวนี้นะครับแอดขายอยู่คัตต้น230 บาทนะครับ1คัตต้นมี10ซองนะครับตกซองละ23 บาทเองนะครับ ราคาซองก็มีนะครับราคาซองซองละ40 บาทนะครับซอง40 บาทนะครับทดลองได้ตัวนะครับราคาไม่แพงนะครับให้มาคุ้มค่าเกินราคานะครับตัวนี้เอามาดูคะแนนนะครับของตัวซองนะครับแอดให้คะแนน 4.5 นะครับเพราะว่าแอดชอบสีดำนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาเป็นดำด้านนะครับ ตัวซองนะครับมีความลื่นนะครับแล้วตัวซองแข็งนะครับแข็งแรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีตัวปิดก้นกรองนะครับของตัวบุหรี่ดีนะครับตัวนี้ ก็เก็บรักษาได้ง่ายนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับแอดถูกใจนะครับตัวนี้คะแนนตัวม้วนนะครับ แอดให้ 4.5 เลยนะครับตัวนี้เพราะว่าเขาทำมาได้ถูกสเปคนะครับตัวยอดนิยมนะครับก็เป็นบุหรี่สายร้อนนุ่มนะครับมีก้นกรองที่ยาวนะครับมีมวลที่สวยนะครับแล้วก็ตัวยาที่แน่นนะครับก็เอาไป 4.5 เลยนะครับ แล้วก็ตัวใบยานะครับใบยาแอดให้ 4.5 เหมือนกันนะครับเพราะว่าแอดเป็นคนชอบดูดบุหรี่สายร้อนนุ่มอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าตัวนี้นะครับทำให้แอดถูกใจนะครับตัวนี้แอดให้ 4.5 แล้วกันนะครับมีติดบางส่วนนะครับก็ตัวยาเส้นรอบนอกนะครับจะมีการหลุดออกมานะครับเนี่ยเป็นเศษๆนะครับมีอยู่บ้างนะครับไม่เยอะนะครับก็เอาไป 4.5 แล้วกันนะครับ คะแนนโดยรวมนะครับของตัว Mond ดำนะครับ สายร้อนนะครับตัวนี้ แอดให้ในคะแนนนะครับ โดยรวมเอาไปเลย 4.5 นะครับ ด้วยราคาของเขานะครับที่ให้มาถูกด้วยตัวมวลนะครับที่ให้มาสวย แล้วก็ตัวซอนะครับ การเก็บของตัวมวลทุกอย่างดีนะครับ ใครอยากจะลองนะครับบุหรี่ตัว Mond ดำตัวนี้นะครับ แอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ กดลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบุหรี่นอกแอดสิงห์รีวิวด้วยนะครับ มีของใหม่ๆนะครับแอดจะนำเสนอมาเรื่อยๆนะครับ หรือใครอยากแอดรีวิวตัวไหนเพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ทางร้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ 60 บาท โอนเลยนะครับ 35 บาทนะครับ ราคาส่งถือว่าช่วยกันนะครับ คนครึ่งทางนะครับ เป็นราคาส่งเหมานะครับ ไม่ว่าคุณจะเอากี่คอร์สกี่คอร์สนะครับ ราคายังเท่าเดิมนะครับ เอามากนะครับ จะเป็นการส่งฟรี ก็ฝากม่อนตัวดำตัวนี้นะครับ เอาไว้ในอ้อมใจพี่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ